ล่าสุดทุกคนขา เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในวงการแบบหมอลำ
ค่ะ
แล้วแบบเนี้ยเจ้าภาพจะกล้าจ้างหมอลำวงเนี้ยต่อไปอีกไหม อ่ะ เรื่องราวเป็นยังไงมายังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะสาวกุ๊ก
สวัสดีค่ะสาวไอ สวัสดีค่ะ FC ทุกๆคน
ค่ะ
อ่ะ ยังไง มันเกิดเหตุการณ์อะไร ทำไมเจ้าภาพถึงแบบโดนทัวร์ลงหนักขนาดนี้ เพราะพลังโซเชียล พลังแอนตี้ แบบแฟนคลับแอนตี้วงนี้
ค่ะ
เออ
ค่ะ ถึงกับลั่นไม่เอานะคะ ขอไม่เอาวงนี้เด็ดขาด ถ้าเมื่อไหร่ที่เอาวงเนี้ย คือจะไม่ไป ไม่ไปสนับสนุน ไม่ไปชม ไม่ไปดูเด็ดขาด
ก็นั่นแหละ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไง
ค่ะ
ล่าสุดเจ้าภาพใช่ไหม ออกมาโพสต์งานที่จะถึงเนี่ย วันที่ 26 เนี่ย เป็นคอนเสิร์ต ใช่ เป็นคอนเสิร์ตหมอลำวงใหญ่ หมอลำแพรวพราวแสงทอง
ค่ะ
บวกพระเอกซัน แล้วก็เต็มวงในวันที่ 26 นี้ ได้โพสต์ลงหน้าเพจแบบอย่าง
ค่ะ
อัปเดตหน้าปกด้วยนะสาวไอ อัปเดตไว้หน้าปกอย่างเป็นทางการแล้ว และทีนี้อยู่ดีๆ โดนทัวร์ลง
ค่ะ
เพราะชาวเน็ตแฟนคลับละแวกนั้นแอนตี้
ค่ะ คือพอร้านหรือว่าเจ้าภาพร้านนี้เนาะ
ค่ะ
คือเจ้าภาพเนี่ยเป็นร้านอาหารนะคะเป็นกึ่งผับกึ่งบาร์เนาะ
ค่ะ
มีดนตรี แล้วก็จะมีการจ้างศิลปินเนี่ยแหละค่ะ มาแบบเป็นเหมือนมินิคอนเสิร์ตนะคะ โดยการซื้อบัตรเข้าไปชมงานด้วย
ค่ะ
แล้วงานเนี้ยก็คือแผนที่จะจ้างก็คือได้วางตัวแพรวพราวแสงทองและแสงทองเต็มวงเอาไว้
ค่ะ
แล้วก็มีการประกาศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เมื่อที่ร้านเนี้ยได้ประกาศออกไปอะค่ะ ทำเอาชาวเน็ตทุกคนค่ะ
ค่ะ
ทัวร์ลงสนั่นเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่แล้ว นี่นะ
จะเข้าไปคอมเมนต์ยังไงบ้างสาวกุ๊ก
คือเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ถ้าเอาวงนี้มาคือจะไม่ไปพักๆ
ค่ะ
เออ แล้วทางเจ้าภาพก็เลยไปคอมเมนต์ตอบว่า เสาร์นี้เปลี่ยนวงแล้วนะคะ เปิดโหวตอยู่หน้าเพจค่ะ เออ แล้วออกมาโพสต์ด้วย ทางเจ้าภาพออกมาโพสต์ด้วยว่า ลานจอดรถทัวร์เต็มแล้วค่ะ เสาร์ 26 นี้เปิดโหวตมาค่ะ เอาวงหยัง ตามใจลูกค้าอยู่แล้ว ไม่เคยขัด บ่เคยขัด ว่าซั่น เออ แล้วก็มีคอมเมนต์เยอะเลยว่า
ค่ะ
คือแบบอยากไปสนุกนะ แต่บ่อยากไปเบิ่งลิเก ถ้ามีแพรวพราวไม่ไปค่ะ อันให้ถามแน่ วงอื่นบ่ว่างติคะแอด
ค่ะ
นี่แหละ มันหลายคอมเมนต์มาก
จริงค่ะ คือด้วยว่าเนาะ ทางร้านน่ะประกาศไปว่าจะเป็นแพรวพราวแสงทองมาทำการแสดงวันที่ 26 ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยคือคอมเมนต์แบบคือยังไงก็ไม่เอาอะ จนแอดมินเนี่ยต้องแบบมาประกาศเลยนะคะว่าเจอทัวร์ลง ขอโหวตเอาวงใหม่มาแทนนะคะ และก็ได้มีการเสนอเนาะ สาวกุ๊กนะคะ ไปว่าจะเอาใครมาแทนดีเนาะ ก็ได้มีการเสนอไปว่าจะเอาคุณเนม สุรพงษ์ คุณท็อป มซ คุณบิ๊กสุรินทร์ ทิดแอม เสาร์นี้โหวตค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้ชาวเน็ตก็ไม่ทน พอเห็นโพสต์โพสต์นี้ของทางอีเซียมเอาไปลงสาวไอ้ ก็มาคอมเมนต์แบบนี้ว่าศิลปินอยู่ได้ เพราะมีประชาชนสนับสนุน มีกินมีใช้ เพราะมีคนดู แต่ถ้าศิลปินคนไหนท้าทายความเกลียดของประชาชน คงเหลือไว้แค่เงา แล้วบางคนบอกว่า ให้อีกปีจะไม่ได้ยินชื่อวงนี้ดับถาวร พูดแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเอาฤดูกาลให้รอดด้วยนะ
ค่ะ คือ โอ้โห แต่ว่าก็คือแบบจริงๆ เราก็เข้าใจในทุกๆ ฝ่ายนะคะ ทุกคนครับ อย่างร้านเองเนี่ย ถ้าสมมติว่าตัวร้านเองเนาะ คือถ้าสมมติจ้างคุณแพรวพราวมาแล้วกระแสลบ แล้วก็คือกระแสของแฟนคลับหรือว่าลูกค้านะคะ คือกระแสยังไงก็คือต่อต้าน ไม่เอา ไม่ไปอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะขาดทุน
เขาก็ต้องฟังแฟนคลับนะคะทุกคน เขาต้องฟังลูกค้า ถ้าโดนต่อต้านขนาดนี้เขาก็ต้องเปลี่ยน เพราะต้องเข้าใจร้านด้วยเนาะ ต้องเข้าใจเจ้าภาพ เขาก็ต้องเอามา เอาหมอลำ เอาอะไรมาลง เขาก็ต้องหวังผลกำไรทุกคน ใช่ไหม เข้าใจ
ค่ะ ใช่ คือสาวกุ๊ก เราแอบสงสัยอย่างนี้ด้วยนะสาวกุ๊ก ถ้าสมมติว่าเจ้าภาพจ้างแพรวพราวแสงทอง แล้วแบบว่ามีคนไปคอมเมนต์ว่าไม่เอา ไม่จ้าง ไม่อยากได้แบบเนี้ย แล้วเจ้าภาพคนอื่นอะ เขาอะจะกล้าจ้างอีกไหม เพราะว่าถ้าโดนชาวเน็ตหรือว่าแบบนี่แหละ
โดนทัวร์ลงอย่างเงี้ย
จะยังไงต่อไปสาวกุ๊ก
ก็นั่นแหละ เจ้าภาพคนอื่นเขาก็ต้องระแวงไหม แต่ใดๆ ก็ยังเห็นว่ามีคิวก็เริ่มมาเรื่อยๆ นะ ในฤดูกาลหน้านะ ก็เห็นทาง
ฤดูกาลหน้าเนี่ยเขามีสองวงเลยนะ
ยิ่งมีสองวงอีก
ค่ะ
แล้วทีนี้แฟนคลับแพรวพราวก็มีอยู่ทุกที่ เพราะบางคนแฟนคลับเขาก็จะแยกเนาะว่าเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงานอะไรเงี้ย ด้วยความชอบว่าแพรวพราวอยู่เป็นตำนานมานานแล้ว ยังไงเขาก็ดูที่ผลงานอยู่แล้ว เขาไม่เคยยุ่ง ไม่เคยสืบประวัติว่าแพรวพราวจะเป็นยังไงมายังไง เขาก็ดูที่ผลงานที่แพรวพราวแสดงมาตลอดนะเท่าที่เห็นใน
ค่ะ
แฟนคลับที่แพรวพราวมาคอมเมนต์หรือว่าในสื่อหลายๆสื่อที่เขาเอาแพรวพราวไปลงไปร้องเพลงไปอะไรอย่างเงี้ย เออ
ค่ะ
นั่นแหละ ก็ยังไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเจ้าภาพจะมั่นใจหรือไม่มั่นใจจ้างในฤดูกาลหน้านะ อันนี้ก็เราก็ไม่รู้นะสำหรับเจ้าภาพนะ ยังไงก็พิจารณาเอาเนาะสำหรับคนที่เขาจะจ้าง หรือว่าบางที่ที่เขาจ้างเขาจ้างไปเพื่อความสนุกเฮฮา ไปบุญไปงาน งานบวชงานแต่งงานอิหยังสิแหมมหรสพอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีเขาไม่ได้เอาเงินก็มีสำหรับแฟนคลับแพรวพราวก็มีในส่วนนั้นของเขาเนาะสำหรับเจ้าภาพเขาเคยจ้างเขาก็จะจ้างอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่อย่าลืมนะสิ่งหนึ่งที่แบบอยากจะฝากถึงชาวเน็ตเนาะที่แบบว่าคือเขาแอนตี้แพรวพราวไม่ชอบน้องซัน แต่อย่าลืมว่าที่คุณแคนเซิลงานและไม่จ้างงานเนี่ยผลกระทบมันไม่ได้ตกไปอยู่ที่คุณแพรวพราวคนเดียว ผลกระทบเนี่ยมันตกไปที่ลูกน้องด้วย
ตกไปคนในวงเลยเนาะทั้งหมดเนาะ
ใช่
และ
คือจ้ะสาวกุ๊กและอะไรเอ่ย
และก็คือสมมุติว่าอ่ะเจ้าภาพวงเนี้ยอ่ะเจ้าภาพตรงเนี้ยคุณจะจ้างฉันแล้วคุณมัดจำฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉันก็แคนเซิลงานฉันจะมีงานวันนี้ฉันแคนเซิลงานนะหมอลำเขาก็เสียหายใช่ไหมแล้วทีนี้บางทีทางหมอลำเขาก็เลือกด้วยนะมันมีอันนี้ด้วยนะทางหมอลำเขาก็จะเลือกด้วยนะว่าเอ้ยเนี่ยตรงนี้นะเออกูไปแล้วเขาแคนเซิลกูนะเขาก็จะบางทีเขาก็จะบอกต่อๆกันไงมึงไปมึงก็ระวังโดนแคนเซิลโดนเทงานนะอะไรประมาณนี้มันก็จะมีผลกระทบต่อหมอลำด้วยต่อศิลปินด้วยไม่ใช่แค่เจ้าภาพอย่างเงี้ยมันก็มี
ใช่เออ
ก็นั่นแหละก็
ใดๆคือเนาะแบบ
ใดๆก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายแหละ
ค่ะแล้วก็จริงๆแล้วคือแบบว่าความเกลียดชังเนี่ยอย่าถึงขั้นทำร้ายกันตัดแขนตัดขาตัดช่องทางทำมาหากินกันเลยเนาะสำหรับเรื่องความเกลียดชังเนี่ยเพราะเรามองว่าความเกลียดชังเนี่ยทุกคนเกลียดเพราะไม่ชอบใน
ในตัวเขา
เรียกว่าการกระทำหรือตัวเขาเออแต่คือความเกลียดชังอ่ะมันถึงขั้นนั้นเลยเหรอขั้นที่ต้องให้เขาจมขั้นที่ให้เขาต้องไม่มีที่ยืนอะไรประมาณนี้เนาะสาวกุ๊กเนาะ
เออคือคนไทยเราตั้งแต่เห็นมานะก็เป็นคนใจดีช่วยเหลือกันมาตลอดนะใครตกทุกข์ได้ยากหรือเจอเหมือนภัยพิบัติน้ำท่วมเงี้ยก็ไปช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ทำไมเขาทำอะไรให้แบบให้ครอบครัวคุณเดือดร้อนเหรออย่างเช่นแพรวพราวอย่างเงี้ยเขาทำอะไรให้ครอบครัวคุณเดือดร้อนแค่เขาทำไม่ถูกใจกับคนที่คุณรักแต่คุณแบบเกลียดชังเขาขนาดนี้เลยเหรอเออไม่ให้เขามีที่ยืนในสังคมไม่ให้เขามีจุดยืนในสังคมเลยเหรอทั้งที่เขาก็ทำมาหากินสุจริตนะ
ใช่
ไม่ได้ไปบังเบียดใคร อันนี้เราพูดเรื่องจริง เราไม่ได้อวย ถ้าศิลปินคนไหนเป็นเราก็ออกมาพูดแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
ถูกค่ะ ไม่ได้อวยนะ แต่คือเราพูดความจริงว่าความเกลียดชังเนี่ยเราห้ามใครไม่ได้
ความเกลียดชัง
ชอบไม่ชอบมันเป็นเรื่องรสนิยมส่วนตัว
ไม่ชอบก็คือเดินออกห่าง หรือ
ใช่ ใช่
ก็แค่ห่าง แค่เลื่อนผ่าน ก็ไม่ต้องดูแค่นั้น คือก็ไม่ต้องอยู่ใกล้กัน คนไม่ชอบกันก็ไม่ต้องอยู่ คนโกรธกันก็ไม่ต้องไปพูดต่อล้อต่อเถียงอะไรกันเยอะแยะมากมาย ให้มันเกิดความเครียด เราทำให้เรามีความสุขดีกว่าในแต่ละวันเนาะ
จริงๆ จริงๆ ค่ะ อ่ะ ใดๆ เราก็คนไทยด้วยกัน รักกัน สนับสนุนกัน ซัพพอร์ตกันนะคะ เพราะ ณ วันหนึ่งเราเองเนี่ย อาจจะต้องพึ่งพาคนไทยด้วยกันนี่แหละค่ะ
ถูกแล้วค่ะทุกคน อ่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งเจ้าภาพ ทั้งทีมงานแพรวพราวแสงทองเนาะ
ค่ะ สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็มาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ